สวัสดีค่ะ Kai Phatthasaya นะคะ ตอนนี้นะคะ ไก่ก็มาที่บ้านตากอากาศนะคะ นี่ รู้ไหมว่าไก่มาทำอะไร ไก่มาเอาเห็ดนะคะ เห็ดซุปปิโลเรานะคะ ที่ไก่ทำความสะอาดตัดขาอะไรแล้วเนาะ ไก่ก็จะเอาเขามาปลูกไว้นะคะ ปลูกไว้ที่บ้านตากอากาศเนาะ ข้างหลังเลยเนาะ ค่ะ มาดูกันนะคะ นี่นะคะ เห็ดที่ไก่เก็บมาได้ ไก่ก็จะหว่านไปอย่างนี้นะคะ <laughs> ไม่รู้ว่าเขาจะเกิดหรือเปล่าเนาะ แต่ถ้าเขาเกิดก็ดีนะคะ ไก่ก็เอานะคะ หว่านไปเรื่อยๆนะคะ <laughs> หว่านไป เนี่ยค่ะ นะคะ มาดูกันนะคะ ปีหน้าว่าเห็ดซุปปิโลวะเวโลจะเกิดไหมคะ จะเกิดไหมเนาะ ตรงนี้นะคะ ที่ไก่หว่านไว้เนาะ นี่ค่ะ บ้านพักตากอากาศนะคะ ตอนนี้หิมะก็กำลังตกเนาะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามให้ไก่ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ